ดูครับดูครับ โอ้โห อยู่กับน้องสาวครับ น้องสาวนอนให้ทับครับ โอ้โห เอาเอา โอ้เอาเอาเอากล้วยกล้วยกล้วยลุกแล้วลุกแล้ว เอาหยิบเอากล้วย อย่าเพิ่งลุกอ่ะอยู่กับพี่พึ่งก่อน โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีแม่ซีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ นี่ก็มาอยู่น้องสาวจันเจ้ากันนะครับ เห็นของกิน เห็นของกินเลย เป็นไง ดีขึ้นไหมเจ้า ดีขึ้นไหมจ้า ก่อนแล้ว จ้าเสียงจ้าดีๆย่อสวยๆไม่เอาย่อสวยๆย่อสวยๆย่อสวยๆเออ อ่ะ ก็ให้กินทีละหน่อยนะครับ ดีขึ้นแล้ว ตั้งแต่หายท้องเสียมาเนี่ยโหยอึออกเยอะมากอึบ่อยด้วยเก็บทั้งวันนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ขุนใหม่ครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มตึงๆแล้วเมื่อวานงานเกิดพี่เดือนก็กินเยอะนะครับ ท้องเริ่มตึงเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าช่วงท้องเสียเนี่ยหย่อนไปหมดเลย ยานหมดเลยนะครับ <laughs> เครียดเครียดเครียด จ่าเสียงจ่าเสียง สวย จ่าดีๆย่อสวยๆมีแต่เสียงย่อสวยๆย่อสวยๆย่อดีๆจ้าสวยเออนะ เออนี่ไหมก็จ้า ส่วนมาดามก็ ไม่มีที่ผูกนะครับมาผูกนี่ไม่เป็นไรนะครับแม่ อย่าดราม่าเด้อผูกแค่นี้แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวก็จะย้ายกลับไปนู่นแล้วนะครับ นี่เพราะว่าหัวสับปะรดมาลงนะครับ พื้นที่ผูกเลยหมดนะครับ เอานอนลงแคบลงเร็ว ให้ไหม เอ้ยบอกง่ายเถอะวะแคบไปดิ แคบไปดิเอาเจ้าเจ้า เอาแคบลงนอนลง มาแม่นอนลงอีดิ เฮ้ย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 งัดมาสุธางัดมาสุธาเลยเพื่อที่จะได้กินกล้วยเอานอนลงให้ดีเร็ว นอนลงให้ไปปื้มหยอกไงเร็วแคบลง แคบลงเร็ว แคบลง นอนลงเร็ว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  โอ้ยเนาะเอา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 เสียง ครับ เสียงเบิดแล้วเสียงเบิดแล้วเอาแบ่งแม่น้ำมือ มาดามก็ตายโตเลยเห็นของกินไม่จนเจ้ากับห่วงตอนนี้เอา เฮ้ย อันนี้ให้กินแค่หวีเดียวนะครับแม่ไม่เป็นอันตรายเด้อกล้วยนะครับกล้วย นอนลงแกบลงเลย เออนะเออนะแกบไปดิเออนอนลงโอ้โหบอกง่ายครับนอนดีๆเออเออทิมตัวเลยโอ้โห โอ้โหเสียง เออ <laughs> นอนการเมืองนอนแป๊บเดียวแล้วลุกมากิน สุดยอดนะน้องจันเจ้ารู้สึกว่าจะเก่งขึ้นมากแล้วนะครับเมื่อวานก็ได้จับจันเจ้าไปร่วมงานเกิดพี่เดือนก็ถือว่า สุดยอดเลยแต่ก็ความนิ่ง ก็โอเคครับไม่ถึงกับตกใจแต่ก็ยังไม่นิ่งมากนะพูดแล้วโอ้โหหัวนอนเราจะได้กินพอดโอ้โห พูดอ่ะ โอ้ยอ่ะยืนใส่มือเอานอนกินเป็นจระเข้ โอ้โหนอนกินเลย โอ้ดูตาดูตาจะหลับจะหลับ เมื่อคืนไม่ได้นอนละเจ้า เจอ เฮ้ยเสียงยอดสวยๆไม่เอายอดสวยๆจ้าสวยๆยอดดีๆ ไม่เอาไม่เอา จ้าจ้าสวยๆสวย ไม่เอาไม่ใช่แบบนี้ ยอดสวยยอดสวยจ้าสิ แล้วแต่อารมณ์เพิ่นเด้ครับ <laughs> จักสั่งได้บ่ได้ดอกคุณพี่ดาวอยู่นู่นนะครับคุณ พี่ดาว แต่พี่ดาวก็ <coughs> ถ่ายไม่ได้ครับเดี๋ยวดราม่า ดาวอยู่นะพ่อเลินไม่อยู่นะพ่อเลินไปตัดไม้นะครับ หัวอยากกินถิ่มโตลงนอนคัดเราซะนี่ ไหนก็มาคือพี่เนี่ยไอ้พี่ปื้มนั่งมึงเอ๊ะเอาลง พี่ปื้มนั่งเนี่ยนั่งโต๊ะหนูเนี่ย ดูครับโอ้โหพิงจันเจ้าโอ้โห โอ้เอา ของกิน โอ้โหดูครับดูครับโอ้โห อยู่กับน้องสาวครับน้องสาวนอนให้ทับครับโอ้โห เอา โอ้เอากล้วยกล้วยกล้วยลุกแล้วลุกแล้ว เอาหยิบเอากล้วย จะเพิ่งลุกอ่ะอยู่กับพี่พึ่งก่อน โอ้โห โอ้ย มาดามนี่มาดามแป้งครับ โอ้ยโอ้ยแย่งกล้วยซื้อแย่งกล้วยแล้วแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกโอ้ยซื้อแย่งกล้วย ให้มาดามด้วย เอาให้พี่ปื้มให้ปื้มถ่ายคลิปก่อนนะแป้งค่อยกิน แป้งได้กินทั้งวันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวแม่พี่ถามทำไมแม่ไม่ได้กินเลย ก็เอาถือมาถ่ายคลิปแค่หวีเดียวนะครับ เฮ้ย เขียนแล้วนอนลงโอ้โหนอนให้หยอกอีกแล้วเอากระดึบกระดึบเลย กระดึบกระดึบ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  โอ้ยละโอ้ยละหัวเพิ่นนอนแล้วเพิ่นจะได้กิน ไม่ได้ถ่ายคลิปนานครับต่อไปก็จะถ่ายแบบนี้นะครับถ่ายเล่นกับน้องนะครับอาจจะไม่ได้มีคอนเทนต์อะไร ที่ชวนดูเท่าไหร่นะครับ <laughs> ไปถ่ายน้องไปอาบน้ำบ้างไปอะไรบ้างนะครับ ไม่มีคนถือกล้องครับปัญหาก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ อาจจะซื้อเดี๋ยวซื้อขาตั้งกล้องมาตั้ง หวาน กล้วยหวานดีครับสมพ่อเห็นเจ้ามาก กล้วยหวานมาก มานี่มาห่างแม่แป้งไปเดี๋ยวแม่แป้งโกรธ เราอีกสองลูก นอนลง นอนลงเร็ว นอนลงค่ะพี่ปื้มหยอกเนี่ยนอนลงดี นอนลงดี โอ้เขียดเบิ้งเบิ้ง นอนลงนอนลงอุ้ย นอนลงดีๆเร็ว นอนลงดีๆ นอนลง นั่นแหละโอ้ยโอ้ยเขียดรู้สึกว่าจะตึงกว่าเดิมแล้วนะ เพราะอยู่ด้วยกันทุกวันก็จะมองไม่ค่อยออกนะครับต้องให้แม่ๆซีที่ไม่ได้อยู่ด้วยมาดู ผมก็ว่าอ้วนขึ้นกว่าตอนท้องเสียอยู่นะ นอนลงดี เขียดเขียดเอ้ยเอ้ยเอ้ยฝุ่นฝุ่นฝุ่นปานเพิ่นมีง่าเนาะ ปานเพิ่นมีง่าเนาะเอาอันง่วงแท่งดินนี่เนาะ ปานว่าเพิ่นมีง่าดิเพิ่นเขียดเขียด โอ้ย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  โกรธเดี๋ยวนี้เนี่ยโกรธเก่งมากเลย เอานอนลง เออน่ะนอนดีๆถิ่มโต๊ะลง ไม่ต้องลุกถิ่มโต๊ะลง นอนลง นอนดีๆ เดี๋ยว นอนดีๆโอ้โห ปวนเราจะมาทับเจ้าไว้ครับไม่ให้เจ้าลุกครับ เจ้าอุ้ย ดูครับดูครับ เจ้าพยายามลุกเราก็จะทับไว้ครับ ปุ๊บ โอ้ยโอ้แห้งหลายแห้ง โอ้ยหงายหลังเลยผม หงายหลังเลย โอ้ดูครับดูแขนดูแขน หงายหลังครับ อุ้ย ดู อุ้ยเอาจ้าสวยเสียง โมเมนต์นอนจ้าดีๆเร็วลุกขึ้น ลุกขึ้นว่ามันนอนขัดอยู่นั่นแหละ มัน ลุกขึ้นเอาเอาเอา เอาเอานอนขัดอยากกินกล้วยเอา เอาสันเอานอนจะถ่ายได้นี่ จุ๊บ ดูนะหมดประโยชน์ก็เดินหนีครับหมดแล้วโบเบ โบเบแล้วเอ้ย เอ้ยจะกินมืออีกโอ้ยจะกินมือโอ้ยเนาะมือกินไม่ได้ หมดแล้วโบเบ เห็นไหมโบเบ เข้ากล้องเหรอ จะงับมืออีกแล้วโอ้ยดูโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยตรงนี้เริ่มนูนๆแล้วเนี่ยดูแก้มเริ่มนูนแล้วข้างเนี้ย น่าจะมีขนาดอยู่นะครับมันก็จะโอ้โห นอนคัดนอนคัดมันเบิดแล้ว เบิดแล้วเบิดแล้ว โอ้ย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องปังเกนเจ้า by ปื้มปอนด้วยนะครับโอ้ยเกือบไปปื้มประสาน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้ โอ้ พี่น้อยพี่ดื้อน้อย